แท้แดม ยี่สิบเอ็ด ไอเดียในการทำคอนเทนต์ขายแบบไม่ขายสำหรับออนไลน์มือใหม่เช่นคุณนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ โอเค อี พี ที่ ยี่สิบ เนี่ยอยากจะฝากในเรื่องง่ายๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ บางทีเนี่ยคุณอาจจะนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของคุณมากเกินไปเนี่ยจนหลายๆคนเริ่มรู้สึกว่าอาจจะเบื่อนะครับ คุณก็เห็นนะครับว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโพสต์ขายสินค้าเนี่ยเพื่อนจะไม่ค่อยมากดไลค์คุณใช่ไหมหลักการเดียวกันครับเมื่อคุณทำแบบนี้ไปบ่อยๆ มากๆเนี่ยนะครับลูกค้าหรือว่ากลุ่มเพื่อนของคุณก็อาจจะแอนตี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณจงสร้างตัวเองนะครับเป็น professional ในด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ด้านในเรื่องของการลดหุ่นลดน้ำหนักอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าด้านในการ ผิวพรรณนะครับ คุณก็ดูแลเรื่องคอลลาเจนหรือวิธีการกินคอลลาเจนนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับคุณสามารถเอาคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาแบบนี้มาเสิร์ฟหรือมาโพสต์หรือมารีวิวได้นะครับ แล้วก็พร้อมทั้งอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่คุณนำมาเสนอนะครับ เพราะว่าอะไรครับ บางทีเนี่ยคนจะยังไม่เชื่อถ้าเกิดข้อมูลนั้นมันบอกว่าออกมาจากปากคุณ แต่ถ้าบอกว่าสถาบันวิจัยตรงนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าวิธีการกินคอลลาเจน คุณควรทานน้ำมากๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อกระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนที่ดีขึ้น หรือกินคู่กับวิตามินซีเพื่อช่วยในการดูดซึม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือคุณอ้างอิงข้อมูลไปนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆคุณมาพูดเลยว่าปุ๊บ ถ้าเกิดอยากจะผิวพรรณดีคุณกินคอลลาเจนแล้วจบเลย อย่างเงี้ยใครๆก็รู้ว่าคุณพูดอวยเพื่อที่จะขายสินค้าคุณใช่ไหมครับ แต่ก็อ้างอิงนะครับ ข้อมูลแหล่งที่มาจากแหล่งอื่นนะครับ ที่เป็นเชิงวิชาการบ้าง ที่เป็นเชิงคอนเทนต์สุขภาพ ที่เป็น แหล่งข่าวที่คนส่วนใหญ่น่าเชื่อถือกันอยู่แล้วเนี่ยคุณเอามาแปะไว้ในโพสต์ของคุณ หรือว่าคุณ reference ที่มาตรงนั้นเนี่ยมันก็ช่วยให้โพสต์คุณเนี่ยน่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับว่าวิธีการทำคอนเทนต์เนี่ยคุณควรจับสินค้าแค่ สอง หรือ สาม ตัวนะครับ แค่นั้นพอนะครับ สินค้าของเราเนี่ยอาจจะมี ห้าสิบหกสิบ แบรนด์ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องเอามารีวิวทุกตัวนะครับ คุณบอกตัวเองเลยครับว่าคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเป็น expert ในด้านไหน คุณก็เอาเรื่องนั้นมาเล่า เอาสินค้าประเภทนั้นมารีวิว แล้วก็เอาเรื่องราวเหล่านั้นแหละมาให้ข้อมูลกับกลุ่มเพื่อน กลุ่มลูกค้าของคุณอยู่บ่อยๆ จนเกิดเป็นภาพจำว่า อ๋อ คุณเนี่ยกำลังเป็น expert ในเรื่องนี้นี้นะครับ ไม่ต้องรอให้เก่งมากนะครับ คุณเก่งในเลเวลที่ สอง คุณก็สามารถสอนเลเวลที่ ศูนย์ และเลเวลที่ หนึ่ง ได้ คุณเก่งเลเวลที่ ห้า คุณก็สอนสามารถสอนเลเวลที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ อย่าเอาไปเทียบครับว่า โอ้ยฉันยังไม่เก่งถึงเลเวลที่ สิบ เลยยังไม่กล้าสอนใคร คนเรามีทุกเลเวลครับ เพราะฉะนั้นคุณสอนหรือว่าแสดงความเป็น expert ของตัวเองในเลเวลที่คุณรู้ในเลเวลที่คุณถนัด เพื่อสร้างจุดขายให้กับตัวเอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า personal brand นั่นเองครับ ลองดูนะครับ